ครับวันนี้ต้องมาให้ได้นะครับวันนี้ เพราะอะไรที่ผมต้องมาให้ได้ครับนี่ครับ ของดีอยู่นี่ เครื่องฉายระบบฟิล์มนะครับ ของบิ๊กสุภาพยนตร์ ยังไงก็ต้องมาให้ได้นะครับวันนี้เห็นเจ้าของคุยว่าวันนี้จะลงชุดใหญ่ ก็เลยต้องตามมา ต้องดันเดินมาครับวันนี้ รู้สึกว่าจะลงข้างละเท่าไหร่ ตู้แฝดเนาะ ของประดิษฐ์เจริญทั้งหมดนะครับ จอก็ลง18หรือ20วันนี้21หรอ
ใช่ไหมครับ
จอ
จอต้องถามเจ้าของครับ
หนังสุรินทร์ไม่มีเตาฉายแล้ว อันนี้ต้องมาสัมผัสให้ได้นะครับ มาก็มาเจอวันเจริญมาอยู่นี่ครับ เราบันเทิงศิลป์
ได้ครับพี่น้องปันใจสาวแก่ไม่ไหม
อยากมาดูเครื่องฉายครับอยากมาดูเครื่องฉาย เพราะว่า รุ่นเราจะไม่มีแล้ว
นี่แหลมนี่ครับพี่น้องใช้แหลมซาวไฟครับ
ประดิษฐ์เจริญทั้งหมดนะครับเนี่ย
ประดิษฐ์เจริญเมืองกาญครับรุ่นนี้
ดอก21 ด้วยเนี่ย
เพราะว่าดูที่ตู้ดอก21ทั้งหมด
1 2 3 4 5
เสียงกลางครับ
ข้างละ20ใบนะครับ20ใบเต็มเลย
เสียงกลาง40ดอก
สองฝั่งก็เป็น40ดอก
มวยจอหนังนี่
มาดูลำโพงก่อนก็ได้ครับตั้งแต่หัววันเลยผมยังมาดูเลยเพราะว่าผม เคยฟังอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นที่โนนสง่าก็ยังฟังไม่อิ่มตอนนั้น วันนี้ต้องมาฟังให้อิ่มครับ ไม่มีไรอยากมาดูฟิล์มครับอยากมาดูอยากมาเก็บฟิล์ม เอาไปส่องไฟฉาย
เอาอิ่มแค่ตู้ลำโพงก็
<laughs> ผมเรียนรู้นางสราแต่ก็ได้หรอ <laughs> เดี๋ยวมา
เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เสียงเบสนี่เอาให้อิ่มเลยนะครับ
ครั้งละ20ใบเต็มแล้วครับแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูขุมพลังของบิ๊กสุครับตอนนี้ ประดิษฐ์นะครับ คละรุ่นกันไป T 5,500ก็มีนะครับ แล้วก็ T 4,000
อันนี้ซื้อมาจากน่าจะ ผมเห็นป้ายเนี่ย ไปเห็นป้ายเนี่ย
อันนี้ของใหม่หรือเปล่าเนาะ ใช่แหละ เฉพาะหลักๆตอนนี้คือประดิษฐ์ข้างละ3คือ6แท่น 4,000 4แท่น 5,500 4 2
แกบอกว่า ตัวเนี้ยแน่นกว่า แกจะขายตัวนี้ทิ้งแกจะซื้อแบบนี้
อ๋อ
ออฟเซ็ตแบบนี้
รอดูรอฟังกัน ข้างละ20ใบครับ21วันนี้ที่กระเทียมนะครับที่กระเทียมเป็นงานเข้าดาว
นี่รุ่นก่อน
อันนั้น L 1,800
อันนี้ทำเอง
อันนั้น L 1,200ขับเสียงกลางครับตัวนั้น
ไปแล้วทำเอง
ตัวกลางเราครับ
ตัวหลักของรุ่นนี้ที่มาก็คือตัวนี้ครับเครื่องฉายใช้ฟิล์มใช้ระบบฟิล์ม อันนี้เป็นระบบฉายในโรงหรือเปล่าครับเนี่ย
ฟิล์มระบบโรง
ใช้ระบบโรงเลยนะครับ
สตรองไงครับสตรอง
อ๋อ เดี๋ยวเย็นๆจะดูการทำงานจะถ่ายการทำงานให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ ให้ดูโฉมหน้าของเตาถ่านไปก่อน เอ้ยเตาถ่านเตาฉายครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับเหลือไม่กี่เจ้าครับที่ใช้ฟิล์ม
หน่วยระบบฟิล์ม
เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นดิจิตอล
ยังขายระบบฟิล์มนะครับ
แต่เจ้านี้ยังอนุรักษ์อยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาชมก็คือได้อรรถรสแบบเก่าๆ คิดถึงสาวๆสมัยก่อนเนาะสมัยห่มผ้าขนหนูนั่งเคียงกันแล้วก็โอ้โหมือก็ <laughs> ให้ปวดเลยมือ วันนี้หนังเรื่องอะไรก็ อันนี้กรุงทองฟิล์มสงคราม อะไรนะ โค่นพระนสูร
ฟิล์มจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ก่อนผมก็ฉายฟิล์มนะ ฉายเรื่องแรกใส่ม้วนแรกแล้วก็ม้วนที่สองจบเลย หยิบมาม้วนห้าจบเลย <laughs> หนังจบ
ใส่ไม่ถูก
ใส่ไม่ถูกเรื่อง
อันนี้เอาเสียงตัวเสียงกลางมาเสริมครับเนี่ย
เป็นระบบฟิล์ม แบบเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง โอ้ยยุ่งเลย ไอ้อีแกงแล้ว วันนี้คิดว่า น่าจะเปิดเพลงสัก
รถ
ตี 5ตี 4ครับ
สไปเดอร์แมน หนังสไปเดอร์แมน
ไหนสไปเดอร์แมนไอ้แมงมุมครับ
เนี่ย อันนี้ยาจกสูหนังดีนี่ตำนานหมัดเมา
ยายจบดู
เนี่ยอันนี้ต้องพากย์สดนะครับ
นี่ก็ฟิล์มเหมือนกันนะพี่น้องเป็นฟิล์มจาก
นี่ ฝ่าฝูงฝีดิบ
ก็วันนี้อยู่กระเทียม
แล้วก็นักฆ่าเดียบดาบเทวดาโอ้หนังดีๆทั้งหมดเลยครับวันนี้
เต้นอย่างเดียวครับเปิดเพลงสักตี 4ถ่ายหนัง
ก็ยังไงก็มาได้ชมหนังฟิล์มแน่นอนครับ ผมตั้งใจมาเต็มที่เลยเพราะว่ามาดูตัวนี้แหละครับเครื่องฉายตัวนี้ ดูการฉายแล้วก็ดูภาพว่า จะคมชัดประมาณไหนเพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมจะไปถ่ายแต่พวกดิจิตอลพวกโปรเจคเตอร์นะครับ ก็อยากมาเก็บภาพบรรยากาศให้แบบเก่าๆให้เพื่อนๆรุ่นใหม่ได้ชมกันบ้าง นี่บิ๊กสุภาพยนตร์นะครับ
ข้างละ20ดอกครับรวม40ใบ
หนังนี้ก็เป็นหนังของอำเภอกับอำเภอสังขะมันขึ้นสังขะหรือกาบเชิงเนาะ ไม่ใช่ขึ้นกาบเชิงมาเจ้าของอ่ะ
บ้านครูตันอยู่ตำบลครูตัน
กาบเชิงนะครับ ถ้าผิดยังไงเดี๋ยวจะแก้ข่าวอีกรอบหนึ่งอยู่แถวบ้านโนนสง่านะครับ เพื่อนๆที่อยู่กระเทียมออกมาสนุกร่วมกันเลยนะครับประดิษฐ์เจริญทั้งระบบเลยวันนี้ ทั้งตู้ ทั้งขยายก็เป็นของประดิษฐ์เจริญครับวันนี้ ของดีสุรินทร์ อีกเจ้าหนึ่ง ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ